สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่27ข้อ9นะครับผมให้หัวข้อว่าคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนนะครับพระคัมภีร์บอกว่าน้ำมันและน้ำหอมก็ทำให้ใจยินดีคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนก็เป็นที่ให้ชื่นใจ คนหลายคนนะครับรับพระพร จากพระเจ้านะครับโดยมีเพื่อนที่น่ารักแล้วเพื่อนน่ารักโดยการให้คำตักเตือนที่ดี เหมือนกับเป็นน้ำมันน้ำหอมในชีวิตของเขาคำว่าน้ำมันในที่นี้นะครับมาจากชีแมนเนี่ยนะครับ มาจากสองคำใหญ่ๆนะครับเอาพวกแรกก็คือพวกน้ำมันที่มาจากสัตว์แล้วขณะเดียวกันก็เป็นน้ำมันที่มาจากพืชโดยเฉพาะยิ่งน้ำมันมะกอกนะครับและมันเป็นสัญลักษณ์ของถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งด้วยนะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับมีว่าน้ำมันและน้ำหอมก็ทำให้ยินดีดังนั้นเองเนี่ยนะครับคำเตือนสติของเพื่อนเป็นยังไงหนึ่ง คำเตือนสติของเพื่อนจะให้ความรู้สึกที่ยอมรับได้มากกว่าความเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนทำให้เราเองนั้นมีความรู้สึกว่ายอมรับคำเตือนง่ายกว่าใช่ไหมครับน้ำมัน ทำให้อาหารอร่อย ลอง อาหารบางอย่างไม่ถึงน้ำมันสิครับโอ้โหทานไม่ได้เลยอย่างมากทีเดียวชาวยิวจึงใส่น้ำมันในอาหารเพื่อให้รสชาติที่ดีอาหารอร่อยขึ้น นะฮะและแน่นอนว่าคนพออาหารอร่อยใครๆก็อยากจะทานใช่ไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนเหมือนกับอาหารที่ดีครับเราเองยอมรับได้ง่ายขึ้นดังนั้นเองนะครับนั่นคือประการแรกประการที่2ครับคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนนำมาซึ่งการรักษาน้ำมันเนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงแต่แค่อาหารที่ดีนะครับ แต่น้ำมันเนี่ยยังใช้เป็นยารักษาโรคได้ในพระคัมภีร์คงจำเรื่องของคนที่เป็นชาวสมาเรียใจดี เมื่อชาวสมาเรียเห็นว่ามีคนหนึ่งโดนทำร้ายเขาเอาน้ำมันชโลมทำไมเอาน้ำมันชโลมครับเพราะน้ำมันนั้นใช้รักษาบาดแผลและเช่นเดียวกันคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนเป็นเหมือนน้ำมันครับที่คอยจะนำการรักษามาให้รักษาทั้งจิตใจทั้งจิตวิญญาณของเขานะครับนอกจากนั้นน้ำมันเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่รักษานะครับยังเอาไว้บำรุงผิวได้ด้วยเวลาคนอยู่กลางคืนเนี่ยนะครับชาวยิวเนี่ยนะครับผิวจะแห้งมากเขาจะเอาน้ำมันนะครับทาเหมือนกับเป็นน้ำมันเป็นเหมือนกับเครื่องสำอางอย่างหนึ่งนะครับใช้เพื่อจะบำรุงผิวของเขานะครับไม่ให้ผิวแห้งกร้านคำเตือนสติของเพื่อนเช่นเดียวกันครับมันทำให้บรรยากาศที่ย่ำแย่นั้นกลับมาดูดีนะครับมาดูชุ่มชื่นยิ่งขึ้นนะนำการรักษาผิวที่แห้งนั้นก็จะกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งมาแต่งตึงอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็เพราะว่าน้ำมันนั่นเองประการที่3บรรยากาศในตอนนี้บอกพูดถึงน้ำหอมน้ำหอมเนี่ยนะครับในภาษาเดิมเนี่ยนะครับหมายถึงธูปหรือน้ำมันที่มีกลิ่นหอมที่ถูกเผาเพื่อจะให้มีควัน ให้ไอกลิ่นหอมเนี่ยมัน คละคลุ้งไปหมดเนี่ยนะครับคำเตือนสติของเพื่อนเนี่ยมันเหมือนกับกลิ่นหอมของควันที่หอมไปหมดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพียงแต่ใช้ในการนมัสการพระเจ้าหรือมีการถวายเครื่องบูชาจะมีการใช้กำยานนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันในบ้านพักของคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านพักของคนที่ มีอันจะกินเขาก็จะมีการจุดน้ำหอมไว้ด้วยครับนะน้ำมันหอมระเหยพวกนี้เนี่ยนะครับราคามันหลายหลายค่อนข้างจะแพงครับแต่ยิ่งแพงเท่าไหร่นะครับมันจะยิ่งหอมมากเท่านั้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมีน้ำมันหอมแล้วนะครับเรามีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะคำเตือนของเพื่อนทำให้กลิ่นหอมเกิดขึ้นครับ คำแนะนำของเพื่อนที่ดีมันสร้างบรรยากาศที่ไม่เครียดเกิดขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันบางคนสร้างบรรยากาศที่เหม็นครับเพราะคำเตือนของเขาแทนที่จะเป็นคำเตือนที่อ่อนสุภาพอ่อนหวานกลับกลายเป็นคำเตือนที่แทงเข้าไปในใจแบบรุนแรงแทนที่จะเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือกลับเข้าไปเพื่อจะทำลายขอให้คำเตือนสติของเราเป็นคำเตือนที่อ่อนหวานครับให้สำหรับเพื่อนๆแน่นอนครับวันนี้เวลาเพื่อนเตือนถ้าเขารักเรา คำเตือนสตินั้นอาจจะเต็มไปด้วยสิ่งดีๆมากมายขอพระเจ้าอวยพรครับ